แดนเซอร์เสียงหน่อยแล้ว จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งอลุยลายภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดไกลบ่ได้ไหมจากการกลางคืนนอนฝันละฉันละก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันละอาวรณ์อะไร อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟังคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไหมวันนักเล อยู่บ้านนาป่าดอนอย่าฟังเวงบ่ได้แกล้งผิดภัยยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บักลำใจบอกเคยเปลี่ยนไปละหัวใจนั้นอันเหนียวอยู่กงหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กงหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกข้าวเหนียวยังอับเปรียวใจตัวเอง ไอ้โซไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อยเอวบังถ้าหากว่ารับฟังนับจากรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย เบื่อเมืองกรุงแต้มทอนเบื่อคนลวงคนเมืองลวงลายใจ อยากจะกลับบ้านนะทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมื่อกลงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งอะไร อยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลา ไม่ไม่ใช่ได้จะวางใจหยุดมัน ไม่ไม่ใช่ได้จะวางใจหยุดมันคิดฮอดเดอีสัตว์คิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลายศิลปินหน้าใหม่จากค่ายไหทองคำ
มีชื่อว่า
น้องมิ้นแสนสดคนสวย มาในผลงานเพลงทุ่งลุยลายวันนี้
อ่า
เตรียมตัว ฮะ
ไอ้ซุปไอ้จอยตั้งเงินเอวน้อยเอวบ้างแต่หากว่าไอ้รับฟังนำจากรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบัดไอเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบัดไอเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองลวง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คอรัดไม่ทำงานเลย
คนไหนคอรัส เอาเขาเป็นหัวหน้านะ
เออ
วันนี้เป็นหัวหน้าเวลาหัวหน้าสั่งให้ทำอะไรต้องทำนะ
เนี่ย
เออ
ใช่
เออนี่หัวหน้าคนใหม่หัวหน้าวงคนใหม่อ่ะ
ไม่อันนั้นหัวหน้าเนี่ยใส่แว่นอยู่เนี่ย ซี อี โอ วงเลยเนี่ย
อ๋อ ผู้อ๋อคนสนิท ซี อี โอ
ใช่
โอเคคนเป่าหู
ครับ
นิดนึงเผื่อดัง
อะไรเออ
เบื่อเมืองกรุงเต็มดอนเบื่อคนลวงคนเมืองลวงไล่ โอเค เอ่อ
ส่งผิดคนอ่ะ
ซี อี โอ เขิน
ต้องส่งต้องส่งให้ใคร
เออ
ส่งให้ใครถึงจะไม่เขิน
ฮะ นี่เอสดิ
เบื่อมังกลงเต็มทน
เมืองคน
หัวหน้า
เฮ้ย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 
คนละไม้
มันคนละปาก
อ๋อ
หัวหน้าคนนี้ทำตัวอนาจารในวัดค่ะ
เออ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ลูกน้องไม่โอเค
เออ
ทำตัวเหมือนลูกน้องเลยไม่โอเค
ทำตัวเป็นหัวหน้าคนก่อนเลย
เนมมาสิ
เออ
ครับ
วันนี้หัวหน้าเนมทรงผมสวยนะเขาทำสีผมมาใหม่
แม่ก็ทำผมเป็นขั้นบันไดอ่ะย้อมผมเป็นขั้นบันไดอ่ะ
ตัดเองด้วยนะ
อ่า
เออสงสัยอนาคตอยากเปิดร้านตัดผม
ไปไหนละ
ไปแล้วมันตัดเองด้วยวันนี้มันบอกมันทำสีเองด้วย
มันงอนและโดดลงน้ำไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วเหรอเอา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 
เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองลวงและ
เออนี่
เออ
นี่นี่
จังหวะดีจังหวะดีแต่คีย์ล่ะคีย์ คีย์เออสูงขึ้นอีกนิดนึงอ่ะสูงขึ้นอีกนิดนึง
เออไปตรงกลางเลยไปตรงกลางเลยเออ
ทุกอย่าง perfect แล้วเอาคีย์ขึ้นอีกนิดนึงเอออ่ะอ่ะอ่ะเอาใหม่นะเอาใหม่นะแบบเมื่อกี้ดีทุกอย่างเลยเอาคีย์ขึ้นให้แม่หน่อยเออ ถ้าเพลงนี้ถูกคีย์ปุ๊บกลับไปนี้ทำเพลงให้เลย มีแวว เออ เพลง
เบื่อเมืองเออ
เพลงคู่เพลงคู่
เอาเพลงคู่นะ
เพลงคู่อ่ะเอามามามาเพลงคู่เดี๋ยวถ้าเกิดร้องเพลงนี้ตรงคีย์แม่ออกซิงเกิลให้คู่กัน
เพลงคู่ โอเคค่ะ
ดีใจไหมลูกดีใจไหมแอด
ดีใจครับ
<laughs> ดีใจที่ได้ร้องเพลงคู่กับพี่มิ้น
เออใช่ครับดีใจครับ
<laughs>
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
อะไร
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ยุ่ง
เนี่ยกูบอกแล้วช่วงนี้ทำอะไรก็ผิดมึงอ่ะ
ดีนะไม่บอกว่าเสือกอ่ะ
<laughs>
ขอบคุณมาก
เอาเร็วๆมา
เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองลวงและ
เฮ้ย มีแวว
นี่
มีแวว
บอกแล้วไอเด็กคนเนี้ยมันมีของ
อะไรนะ
ต้องมีท่าเต้นด้วย
เออเออดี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 
ทำงี้ทำงี้
เออศิลปินคู่เออเออถ้าเกิดร้องได้เต้นได้ด้วยนี่คือเจ๋วเลยนะ
ถูกแล้วก็ ใช่ค่ะ
เล่นดนตรีด้วยร้องด้วยเต้นด้วย
อ๋อ
ครบ
ต้องเต้นด้วยเหรอ
วงพอดี
อะไรนะ
ต้องเต้นด้วย
เต้นด้วยร้องด้วยเล่นดนตรีด้วย
backstage backstage ไปเก็บแซกดิ
<laughs> น้องน้องเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะน้องเดี๋ยวแป๊บนึงวิธีการทำงานน้องจะเดินเข้ามาแบบนี้ไม่ได้นะคะน้องต้องเดินย่อเอาปะเอาเอาแซกให้พี่เขาก่อนเออ
เออ เออเออ อ่าอ่าเออนั่นน่ะเอ
อ่อนน้องไปย่อมาใหม่ไปย่อมาใหม่
อย่อมาใหม่เออ ไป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 
เออ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออเออเวลาอ่ะหมอบเราก่อนอย่าให้คนดูเขาเห็นเออ
เออเออรับรับรับ
เออไปก่อนไป
ย่อออกมาย่อออกมาเออ เออทำทำงานเป็นนี่หว่า
เป็น stage คนนี้ดีเดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้จากร้อยห้าสิบเป็นสองร้อย เอามา
จังหวะอ่ะอ่ะอย่างนี้นะอ่าถูกตอนนี้หันหลังก่อน
โอเคโอเคอ่า หันหลังอ่ะหันหลังหันมาตอนไหน หันมาตอนไหนโอเคโอเคโอเคมา
อ่ะอ่ะอ่ะ
มา
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมือง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย มันมีท่านี้ตอนไหน
ตอนนี้แหละ
โอ้
ไม่โอเคหัวหน้า
เออ
หัวหน้าจะเล่นแบบนี้ไม่ได้
เออไอ้สามคนข้างหลังบอกแบ่งด้วยอ่ะ
คนอื่นเขาจ้องกันมาเป็นปีๆหัวหน้าจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ หัวหน้าก็ต้องเต้นท่าเดียวกันสิ
อ๋อโอเคค่ะได้
เออเอาใหม่เร็วๆ
โอเค เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองลวง
น้องแอดมีความมี มีความสุขไหมถ้าเกิดว่าหนูทำซิงเกิลแล้วพี่จะให้สี่คนนี้ไปไปช่วยเต้นหนูโอเคไหม หนูโอเคไหม
พูดพูดไม่ออกแล้ว
ดีใจไหมล่ะถ้าให้พี่ๆเขาไปช่วยเต้นหนูว่าดีไหมหรือว่าอยากมีแดนเซอร์ไหมหรือไม่มี
เอา ขอคนเดียวดีกว่าครับ
โอเคงั้นหนูไปคนเดียวตรงนู้นไปอ่ะร้องเองเต้นเองตรงนู้นไปตรงตรงนู้นเออ
ขอคู่ได้ไหม
ร้องด้วย
ขอขอคู่ได้ไหม
ร้องด้วย คู่กับใคร พี่มิ้นท์เหรอ ทำไมต้องเป็นพี่มิ้นท์นะคนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะไม่เลือก
พูดไปว่าพี่มินน่ารัก
ครับ
เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนตรงไหนตรงไหน
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น นู้นใกล้ๆก็จะร้องอย่างเดียวเลย
เออ
เออเอา
อ่ะ
เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองลวงละ
อยากจะกลับบ้านนะลุงลุยเลย
แต่ หัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล
เต้นเลยเต้น
อยู่นานๆไปหัวใจฉันคงแหลกลา
เต้น เออ เออเออ
ไม่มีใจใดจะหวังใจยึดมัน
เออ เออ
ไม่มีใจใดจะหวังใจยึดมันคิดฮอดเออีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยไล่โพสโพสโพส
โพสโพส โพสเฮ้ย นี่ถูกต้อง เฮ้ย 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 เต้นดีดูมีอนาคต
อ่า
ปีนี้เก็บชุดไปก่อนปีหน้าแม่จะให้เต้น ปีนี้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บชุดไปก่อน
อ่า
ปีหน้าเดี๋ยวค่อยเต้น backstage เนมทำไมไม่มาช่วยพยุงหัวหน้าคนใหม่คะเนี่ย คุณน้ำเนิมที่คุณปล่อยเขารับประทานเองได้คะเนี่ย
เออเออ
น้ำนี่จังหวะเขาเหนื่อยๆหันมาคุณต้องถือน้ำให้เขาด้วย คุณถือน้ำให้เขาดื่มด้วยหลอดเลือดไม่รู้จะเอาให้กระดกมันเกิดมันไหลลงคอสมักมันจะเป่าได้ยังไง เออกสมัก
สมัคร
<laughs> ออกหูดัง
สมัครคุณดี
<laughs> กำลังจังหวะกระดกหายใจผิดจังหวะเข้าหูดังทำไงล่ะ แย่เลยทีนี้
โอ้โหหูดังด้วย
<laughs> อ้าว โอเคเพลงเมื่อกี้นี้ทุกคนเต้นกันสนุกสนานดีนะฮะ
ลาออกดีกว่า ฮะ
เต้นหรือยัง ยังเหรอ ยังเหรอ
มันก็เต้นเพลงต่อไปเลย
อะไรนะ เอองั้นเพลงเมื่อกี้ไม่ต้องเต้นเต้นเพลงต่อไปเนาะ เพลงอะไรนะ ไอเท่งอ่าได้มา เรียนเชิญ backstage เนมค่ะ เฮ้ย เธอจากไปยกลงไอ้ดมมันทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวไม่เคยเคลื่อนเคลงกลัวเธอลืมคนกันละเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงและมองเชงกลับเพลงพี่ซอไปยกลงสบายเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปยกลงได้ดีหนุ่มเศรษฐีเข้ามาพนอถูกหลอกแล้วมานั่งหน้างอรางวัลที่มันชี้ก็นัดเดียวพอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทง
อ้าวเปียกแตก
คนคงแหลกลูกสองสันบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงจนไรเคยตายน้องแดงขอบนถูกปืนมองเชงแป้งแป้งดูไอ้เทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงวอนในเธอกลับมานุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่วังเวงคนใต้ต้องช่วยกันเองเจ้าเพลงตัวเทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เทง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  ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เธอจากไปยกลงไอ้หนุ่มบันทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวไม่เคยเคลื่อนไกลกลัวเธอลืมคนกันละเองกลัวเธอจะลืมไอ้เพลงและมองเชงกลับเพลงปีสองไปยกลงสบายเขียนจดหมายให้คุณพ่อไปยกลงได้ดีหนุ่มเศรษฐีเข้ามาพนอลูกหลอกแล้วมาดังหน้างอรางวัลที่มันชี้ก็นัดเดียวพอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทงฮักฮักคอฮักคอไอ้เทง คนคุ้งแหลกลูกสองสันบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทงจนไรเคยตายในห้องนี้ขอบนถูกปืนมองเชงเป้งเป้ง ฮักฮักกอฮักกอไอ้เทงฮักฮักกอฮักกอไอ้เทงวอนในเธอกลับมาหนุ่มบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่วังเวงคนใต้ต้องช่วยกันเองเจ้าเพลงตัวเทงฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เทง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 ฮักฮักคอ
ต้องอย่างงี้
ผมเสียทรงค่ะ
บล็อกมาดีครับใช้กาวตาช้าง
อุ้ยมีการไล่สีผมด้วยเหรอมันไม่เสมอกันไง
มึงทำอะไรกันอ่ะ
กำลังเมื่อยพอดีเลย
ไม่ละภาพที่ออกมามันดูแย่มากเลย
เออ
มันแย่ยังไงเหรอ
ก็ดูดิ
มึงจะสิงกันอยู่แล้ว
<laughs>
วอนได้เดินกลับมาอนุมานาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเอา มาด้วยกันปะเนี่ย ทำไมไม่เต้นเหมือนพี่เขา
เออดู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 
เฟิร์สเออดูเฟิร์สเออ เยดเฟิร์ส <laughs> รู้เลยอ่ะอยู่วงลูกทุ่ง
เออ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 
<laughs> อยู่วงเดียวกันกับกู วอนได้เธอกลับมาอนุมานาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่หวังเอาไว้คนใต้ต้องช่วยกันเองจะเพลงต้องกระเทงฮักคอฮักคอฮักคอไอเทงฮัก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 ฮักคอฮักคอไอเทง
บอลในเรือกลับมาให้นมมันไม่ได้ ไม่ใช่ท่านี้
เอาด้านไหน อ่ะสอนที่สอนสอนเอาไมค์มาให้พี่เขา สอนสอนสอนอ่ะสอนสอนให้ท่านด้านล่างทำด้วย
เออ
ด้านล่างขยับขยายพื้นที่นิดนึงนะคะ
ฮะ
ขยับยังไงล่ะมึงก็ดูสิน่ะ
ขยับไปทางไหนคะ
เออเออไม่ต้องขยับก็ได้ค่ะ
เออเอาแบบเต้นแบบพื้นที่น้อย
โอเคค่ะให้แบบพื้นที่น้อยนะคะทำตามค่ะ
ค่ะ
เอามือขึ้นมาสองข้างเออโอเคเอามือขึ้นมาสองข้างทำมืออย่างนี้ค่ะ โอเคอันนี้ซ้าย
เหนียวอ่ะ
เออ
เหงื่อออกอ่ะ
งั้นจะไปเลย สมมติเรา ยืนแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ทำมืออย่างนี้ค่ะ
กำหลวมไหมคะ
กำ
กำแบบไหน
หลวมค่ะ
อ้าว
โอเค
โอเคค่ะอันนี้ซ้ายอันนี้ขวานะคะซ้ายขวาโอเค
เขารู้เขาไม่ได้โง่
เออ
หมายถึงว่าบอกว่าซ้ายขวาเขาหันมาเราหันไป
ใช่
เออซ้ายเขาก็ซ้ายเขานั่นแหละ
ปักฮา คัดแต่กู
แต่จะด่าแต่กู
จริงนี่คิดในใจนะดีนะจริงๆอยากด่ามัน แต่ไม่เป็นไร
โอเคกำหลวมๆนะคะแล้วก็แง้นตัวค่ะ
ฮะ
แอนตัว
อ๋อแอนตัว แอนมาไหมคะหัวหน้า
โอเค อ่าถ้า <laughs> ถูกค่ะอยากขึ้นมานะ ถูกค่ะไล่ลำดับนะคะไล่ลำดับกันค่ะโอเคอยากอยากขึ้นมานะ
เฮ้ยเนมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วทำไมหัวหน้าไม่ก้มคะ
ไล่ลำดับ
อ๋อ
คนแรก
ค่ะ
โอเคค่ะอ่าไล่ลำดับนะคะต่ำน้อยโอเคค่ะ อันนี้ซ้ายอันนี้ขวานะคะมา
มันหน่อย
ก้าวขาซ้าย
อะ
ก้าวขาซ้าย เด้งค่ะตูดขวา
เออเนี่ยค่ะหัวหน้ามันไม่ถนัดอ่ะ
งั้นงั้นแงนขึ้นนิดนึง
โอเค
โอเคค่ะไปก้าวขาซ้าย เด้งขาขวา ถูกก้าวขาขวา
ทำไมมือ
เด้งขาซ้าย กำล้มหลวม
หัวหน้าเก่งหรือเปล่าคะ เก่งไหมเนี่ย
อ่ะไม่ไม่นะคะ
โอเคเอามามา
ไม่เก่งนะคะโอเคอย่าเก่งนะคะ โอเคไปค่ะก้าวซ้ายเด้งขวาก้าวขวาเด้งซ้ายก้าวซ้ายเด้งขวาก้าวขวาเด้งซ้ายฮึบก้าวซ้ายเด้งขวาฮึบก้าวขวาเด้งซ้ายก้าวซ้ายเด้งขวาอ่ะก้าวขวาเด้งซ้ายเฮ้ย หยุด
หยุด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 มือกองไม่หยุดค่ะหัวหน้า
หยุด
แบบนี้ไม่ไม่โอเคไม่โอเค
ไม่โอเคไม่อยากเอาดนตรีแบบนี้
ไม่โอเค ฮะ
อยากเอาดนตรีแบบแจ๊ส
ฮะ
เป็นก้าวซ้ายเด้งขวาแบบแจ๊ส
โอเคได้ค่ะ
มาเต้นด้วยกัน
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้เราเป็นจังหวะสามชาติใช่ไหมคะเราเป็นก้าวซ้ายเด้งขวาแต่พอเป็นแจ๊สปุ๊บจะเป็นก้าวซ้าย
ค่ะ จัดจะได้จัด
ไม่ห้ามด้วยอ่ะ
เอาเร็วๆอ๋อต้องอย่างนี้ด้วยเหรอ
เป็นก้าวซ้าย ถูกค่ะเป็นแจ๊ส
โอเค
ก้าวซ้าย เด้งขวา ก้าวขวา
เว้ย
เด้งซ้าย
ยากกว่าเดิม
ก้าวซ้ายเด้งขวา ก้าวขวา เด้งซ้ายจังหวะมาก้าวซ้ายเด้งขวา
มิ้นแป๊บนึงมิ้น มึงไม่คิดว่าเขาจะคาดหวังมาดูความสวยของกูบ้างเหรอ
ของเรา
ของ ของเราโอเคงั้นหัวหน้าเต้นเลยค่ะนี้ลูกน้องไม่ถนัดจริงๆดนตรีแจ๊สเอาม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 า
ดนตรีแจ๊สมาแดนเซอร์พร้อมนะคะ มา ชาชา
ชาดนตรีแจ๊สมีชาด้วยโอเคชา
ฮะ ฮะ
ชา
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 เรียนเชิญคอรัสค่ะคอรัส ชา
ก้าวซ้าย เด้งขวา ก้าวขวา เด้งซ้าย ก้าวซ้าย
หัวหน้า
หัวหน้าขาพลิก
หัวหน้าหัวหน้าคือขนาดลูกน้องยืนฟังตัวนี้ลูกน้องไม่รู้ว่าจะไปจังหวัดไหนมันงงจริงๆหัวหน้า
ถูกแจ๊สแบบนี้แหละ
อ๋อแจ๊สเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อมันจะ
อ่ะบอสเต้ดูมา
อ่ะบอสเต้ให้ดูแจ๊สทำไง
ก้าวซ้าย เด้งขวา ก้าวขวา เด้งซ้าย ก้าวซ้าย เด้งขวาก้าวขวา
อันนี้คือก้าวซ้ายเหรอเนี่ย ทำไมมัน
มันเป็นหลอกล่อ
อ๋อ
ก้าวซ้ายนี่
อ๋อ
เห็นไหม
เหมือนเตะบอล โอเค
ตัวเจ็บ ขาพลิก
แล้วพี่เขาทำได้ไหมนะมันยากเกิน
ทำได้ไหมคะ
ได้
ทำไม่ได้ก็ปรบมือให้พวกหนูเฉยๆก็ได้
เอาสามช่าแหละเออมันจะได้เต้นด้วยกันเอาเร็วๆ
โอเคมา ได้จ้ะแม่ หมักบาวบร็อกอีสานใต้
นี่แหละที่มาของคนไทยพูดไปเรื่อยฮะ
มาแดนเซอร์
เอามามิเนี่ยมันจบๆไป
ให้มันจบๆไปเหรอ
เดี๋ยวรีบสอนนะครู
ดนตรีมา เฮ้ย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 
ร้องด้วยร้องด้วย
เข้าซ้ายเด้งขวาเข้าขวาเด้งซ้ายเข้าซ้ายเด้งขวาเอ้าเข้าขวาเด้งซ้ายเข้าซ้ายเด้งขวาเข้าขวาเด้งซ้ายเข้าซ้ายเด้งขวาเข้าขวาเด้งซ้ายเด้ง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 เข้าซ้ายเด้งขวาเข้าขวาเด้งซ้าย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 เด้ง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 
ขอเร็วอีก
เอาอีก เอาแบบเร็วๆแบบเมื่อกี้เอาอีก
ได้ค่ะมือกลองโอเคนะคะ
สบายมาก
เข้าซ้ายเด้งขวาเข้าขวาเด้งซ้ายเข้าซ้ายเด้งขวาเข้าขวาเด้งซ้ายเข้าซ้ายเด้งขวาเข้าขวาเด้งซ้ายเข้าขวาเด้งขวาเข้าขวาเด้งซ้ายเข้าขวาเด้งซ้าย วงน่าจะล่มค่ะ
วงไม่ล่มมึงอ่ะล่มเลย
ลองตรงจังหวะอยู่ดีไม่ตรงจังหวะเฉย เออเออเออเพลงต่อไปเพลงอะไรคุณเอม
เออ เอ้า
จบยัง
เราจบ จบยังวะ
จบแล้ว
เอาจบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
เอ้าไม่รู้ตัวนึกว่าจบไปแล้ว
เพลง เพลงช้าครับ
เพลงอะไรคะ
เพลงช้าง
ช้า
เพลงช้าง
ช้าช้าเพลงช้า
เพลงช้าเพลงอะไรคะคุณต้น
คืนได้ยังคืนได้ยัง
ขึ้น
ได้ครึ่งหนึ่ง
ได้ครึ่งหนึ่ง ดนตรี เพลงขืน
กดดัน คุณกดดันผมทางอ้อมนะ คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนใกล้ๆกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี ก็อยู่อย่างคนใกล้ๆทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้สายที่สวยดังดาว แค่ปล่อยให้ฉัน ใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดี ใจ
เป็นไรอ่ะ
หัวหน้าไม่โอเค
เป็นคลื่นเหรอ
หัวหน้าลื่น หัวหน้าแน่ไม่โอเค
เป็นอย่างอีกเนี่ยเมื่อวานก็คนเป็นลม วันนี้มึงก็ล้ม
หัวหน้าไม่โอเคฉันจะฟ้องบริษัทรองเท้าเพราะว่าขาฉันเป็นอย่างนี้ ฉันไม่โอเค
เพลงคลื่นไม่ใช่เพลงลื่นลูก
ฉัน เมื่อกี้พี่เขาถ่ายวิดีโอด้วย
จริงเหรอ
ใช่
กำลังซึ้งเลยเมื่อกี้
ใช่
อีกแล้วท่อนเดิมด้วย
ท่อนเมื่อวานเลย
ท่อนเมื่อวานเลย
ผมไม่โอเคอ่ะไม่สวยเลยหน่อย สวยไหมวิดีโอเมื่อกี้ ไม่มันเป็นวิธีการบอกว่าคือถ้าเราจะล้มบนเวทีมันต้องล้มแบบมีคลาสไง
เออ
มันต้องแบบ
แอป
ยังสวยอยู่ไง สวยไหม สวยไหม รองเท้าคู่นี้ใช้แล้วเดี๋ยวทิ้งเลยไม่โอเค
ดีป่ะเป็นการจบเพลงแบบใหม่ไหม เพราะมันร้องได้ครึ่งเดียว
ไม่ เขาบอกฉันกำลังจะหันไปหาเธอบอกว่าเนมช่วยลองท่อนต่อไปหน่อยฉันจำเนื้อไม่ได้กูหันปุ๊บกูลื่นเลย แต่ยังสวยอยู่ใช่ไหม
สวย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 
อืมโอเค งั้นเดี๋ยวถือโอกาสนี้ลงไปเปลี่ยนชุดเลยแล้วกันนะคะรองเท้าคู่นี้เริ่มไม่คำไม่ขูดแล้วนะคะคู่นี้นะ ร้องเพลงมาแปดสิบกว่าปีไม่เคยมาหมื่นบนเวทีนะเนี่ย
หมื่น
ไม่โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนชุดเลยแล้วกันเนาะ โอเคไหม โอเคเดี๋ยวฝากสนุกกับพี่เนมสักช่วง